เข้าคักเข้าแน่แท้วังหัน
กดบ่ได้บ่มีเน็ตว่ะ
เน็ตบ่ดี
พร้อมไป
แม่ทุมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงน้อ
โอ้ยเขาคักเขาแน่เนาะแม่ทุมเนาะ
แม่ทุมบ่น้อ
ฝันแม่นคักเนาะแม่
แม่ทุมบ่ได้เอาโอ้เลขออกมาแล้วว่าสิหัวงับเตียงอยู่
หันใจก็บ่อิ่มบ่แม่
ฮะ
หันใจก็บ่อิ่ม
ขาอ่อนเลยบ่แม่ขาอ่อนแต่
ตัวมักตัวเน้นเลยเนาะ
แม่นฮอดบ่เอา
เอาคือมาคือเน้นให้เยอะแต่เจ้าของคือบ่เอาแม่
ไปต้อยบ้านเลขที่พุ่นแล้ว
อ๋อมักบ้านเลขที่
แม่น
มักตัวนี้ล่ะสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ล่ะครับว่า
หมดใต้ของเฮียนเนาะก็ว่าสิไปบ้านเลขที่ก็ต้อยร่นแล้ว
ก็สุยปิดละเตียหนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์ว่ะ
แม่นแต่ว่าซื้อซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งกับอันสิบเอ็ดจะซื้อน่ะ
ค่ะ
จอจอเพิ่นบ่เอา
จุนจุนบ่เอา
กับหาหนึ่งหนึ่งหาเจ้าของนี่บ่เอา
บ่เอายังว่าไปเอาบ้านเลขที่
ถามบัดใดก็ว่ามักหนึ่งหาหนึ่งหาเนาะเน้นหนึ่งหา
เอาอันสถิติเขาอันเก่าให้เบิ่งนะแม่เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่ทันได้เห็น
อันนี้บ่
จ้าย
ยกให้เพิ่นเบิ่ง
อันนี้
ว่าเฮาตัว
เอาผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็
เพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นอยาก
ผู้เพิ่นได้เบิ่งคลิปเพิ่นก็สิเห็นอยู่ล่ะเนาะแม่
คือสถิติเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
เอาไปทั้งพุ่น
โอ้คือควักลงหันซะเนาะ
ควักแบบนี้คือว่าแหวลง
โอเค
จ้า
อืมเอาลงเลยแม่ทุมบาดโอเคเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
เอาลงบ่ดิ เห็นแล้วบ่
เอาจักหน่อยไหมมาครับเออเอาเอาลงซะครับเนี่ยอืม
อ่ะอันนี้คือเฮาให้เบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมาซื่อๆดอกเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็คือความฝันของแม่ทุมมันบ่หลายโตนะคะงวดที่ผ่านมาบัดนี้ก็สิมาตามต่องวดวันที่สิบหกที่บัดนี้แม่
จ้ะ
แม่ได้มีเลขมักเลขชอบต่องวดไปหรือว่ามีความฝันหยังไปจ้ะ
ฟันอยู่เมื่อคืนนี่
อืมฝันแล้วบ่
ฟันแล้ว ฝันฝันว่าอั่นว่ามันอีหยังคาคอว่าซั่นกลืนน้ำลายก็บ่ลงเอาน้ำรองลงก็บ่ลง แล้วเอามือนี่จกเข้าไปจกเข้าไปไปเห็น ไปค้ำพ่อก็เลยเอามือนี่มันมันมันอีหยังว่าซั่นมันมันคือเงินคือเหรียญเงินเถอะว่าซั่นคือเป็นเป็นเหรียญคือเงินนี่นะ
ค่ะ
ไอจังไดก็บ่ออกเฮ็ดจังไดก็บ่ออกกลืนน้ำลายก็ไปซุ่นเฮ็ดจังไดก็บ่ออกตายบานนี้สิบ่ได้ผ่าตัดซะบ่ว่าซั่นในฝันน่ะ
ค่ะ
กูสิบ่ได้ผ่าตัดซะบ่น้อบาดนี้ว่าซั่นมันผ่าคอนี่มันสิบ่ตายบ่ว่าซั่นบาดนี้ก็เลยไอ ไอหูเมียหูเมียเลยได้ยินเสียงเจ้าของไอไหม
อืม
ก็เลยอืดน้ำลายลงไปเอ้ามันคือว่ามีแนวติดคอว่าซั่น
เออ
ลูกหูเมียขึ้นลูกขึ้นมายังมาข้ามมันคอเจ้าของอยู่นี่หยังติดคอกูว่าซั่นน้อยๆซ้ำนี่ล่ะ
ความฝันสิค่ะ
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
แม่ทุมตีแนวทางเป็นจังใดตัวใดบัดนี้
มันก็อยู่ในปากเนาะ
จ้า
เอามือแหลกลงไปไปค้ำหาเหรียญเออไปค้ำหาว่าอีหยังคาคอตกลงไปเอามันก็เป็นกลมๆเป็นเป็นคือเหรียญเป็นคือเงินนี่แหม
ค่ะ แต่ว่ามันบ่ออกมามันบ่
แต่ว่ามันบ่มัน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 จกบ่ได้
อืม
แต่ว่ามันคาอยู่ในข้อเป็นเหรียญ
มันคาอยู่นี่ก็เลยก็เลยว่าในฝันว่ากูสิบ่ได้ผ่าคอซะบ่นะ
จ้า
อืมก็สิ ปากก็สิเป็นแปดแมันบ่มือก็สิเป็นหนึ่งแมันบ่
อืม
บัดนี้เงินอยู่ในข้อหันจักสิแม่นเหรียญห้าหรือเหรียญบาท
แต่ว่ามันเป็นเหรียญแน่นอน
แต่ว่ามันเป็นเหรียญแน่นอน อยู่ในหันก็สิตีโนโลดละหนึ่งแปดศูนย์โลดแล้ว
เหรียญมันกลมติ
ตรงเป๊ะเลย
หนึ่งแปดศูนย์
ตีโลดแล้ว
ค่ะ อันนี้ความฝันต่องวด
แม่นฟันขึ้น
กันฝันต่องวดแม่ฝัน ว่าพี่แนวติดข้อ
มีแนวติดคอ
จกไปพันเป็นเหรียญ
เออเอือนลงน้ำเอือนน้ำลายลงไปมันก็บ่ลง
ค่ะ
เฮ็ดจังไดมันก็บ่ลงก็เลยคิดในฝันว่าตายกูสิบ่ได้ผ่าคอว่าซั่นเฮ็ดจังไดก็บ่ลงมันเลยก็เอามือนี่แง่ลงไปมันมันเป็นส่วนอยู่เนาะจะมันอีหยังก็เลยเอามือคนนี้เบิ่งสิมันน่ะเป็นกลมๆคือเงินนี่
ค่ะ
กลมน้อยหรือกลมใหญ่แม่ทุม
โอ้ยก็เลยบ่ได้สังเกต
มันอยู่ในมันจกลงไปติ
อย่างว่าแต่เป็นเหรียญ
ว่าเป็นเหรียญเอาโลดเป็นกลม
แต่ว่าแม่ก็ตีคือหนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง
นิ้วมือ
หนึ่งเพราะว่าเอานิ้วเดียวจกลงไป
นิ้วเดียว
ปากก็เป็นแปด
ปลาก็เป็นแปดข้างในมันก็เป็นกลม
ศูนย์ลดแล้วที่แม่
ๆศูนย์ตัว
อันนี้ฝันต่องวด
มันต้องมัน
ก็หมวดหมวดนี่แม่นทีนี้แม่ทุ่ม
เขาก็ต้องรอมาเบิง
อ่า
โค้งสุด
ก็
รอรออันนั่นไปเรื่อยๆเพราะว่ามื้อนี้มันก็ของกับวันที่สองหนึงเนาะแม่เนาะ
แม่
แต่ว่าความฝันต่องวดคือฝันคักแท้ติ
ก็ฝันคักบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย
เพิ่นเพิ่นสิให้ต่องวดติ
จ้ะ
อืมเลขงามได้นี่แม่
งามงามงาม
งามบ่
หา
งามค่ะ
หยิบจับบ่เด้อ
จับลอตเตอรี่
ตัวไหนก่อนแม่ ตัวไหนก่อนครับ
หนึ่งปลากระแปดเหรียญอยื่นหันก็เป็นศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
แม่นคิดว่าคันว่ามันหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งแปดหนึ่งเนาะศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
จ้ะนั่นน่ะ
แปดหนึ่งด้วยบ่แม่
จ้ะศูนย์กับหนึ่งมันอยู่โอ้อยู่เห็นปะมันตัวเดียวกัน
จะอยู่อันเดียวกันละแม่ทุ่มหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์มันครอบคลุมแล้ว
จ้ะนั่นแหละก็จังสั่นล่ะ
ครอบคลุมหมดแล้ว
เฮาค่อยมาเบิ่งว่าแม่ทุมสิมีฝันหยังเพิ่มเติมอีกบ่
จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็นี่เนาะตัดออกมามันก็สิค่ะตัดสามตัวออกมามันก็สิมีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นี่ก่อนก็ความฝันต่องวด
จ้ะ
มื้อนี้ก็ของกับวันที่สอง
นี่ก็เขาก็ที่สอง
แต่อีกหลายมื้อส่วนสิฮอดวันที่สิบหกเนาะแม่เนาะ
แมนอีกหลายมื้อ
ค่อยมาฟังอีก
จ้ะ
ว่าแม่สิมีฝันหยังเพิ่มเติมบ่
จ้ะ
บ่แน่เพิ่นอาจเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าอยู่นี่เพิ่นอาจสิมาให้เป็นโตโลดบ่ให้แปลยากเนาะแม่เนาะแต่ว่าแม่นี่ฝันแม่นอยู่แล้วทั้งความฝันแม่นี่
แต่อีกจักโตได้บ่ฮะมันก็นิ่งไหม
ได้ตัวใดแม่คะนิ่งตัวใด
คะนิ่งตัวใดที่คะนิ่งคะนิ่งแปดเก้า
โอ้ตัวคะนิ่งแปดเก้า
อ่า
อืมก็ได้นั่นน่ะ
คะนิ่งแปดเก้าหยังที่ปากเป็นแปดเหรียญอยี่ในหันก็ล่อเก่ามันบ่
อืมโอ้อาอามีเหตุผล
อืม
แปดเก้า
นั่นล่ะคิดว่า
คืดน้ำตัวนี้
คือน้ำตัวนี้ล่ะ
เอา
คิดไว้เลยดิมันจะตื่นขึ้นคุณ
โอ้คะนิ่งแปดเก้า
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะคะนิ่งตัวนี้ล่ะ
บัดนี้พี่น้องเลย
ก็สิบ่เว้าที่มันหันคือบ่เว้าซะเถอะเว้ยว่า
อย่าอย่าอดเด้อคันอดเว้ามันออกโลด
นั่นแล้วอื้อควักจักบาทก่อน
จ้า
ยังไงแม่
บ่แม่นเดี๋ยวนี้เราเท่าความเก่าฟังเด้ออันที่มาที่นั้นแม่แม่ฝันบ่บ่ฝันบ่ฝันว่าซั่นตัวที่หั่น
รอรอใกล้ๆเมื่อ
ฝันคักโพดเว้ยฝันคัก
เอาเอ็นเอ็นไปทางแม่ทุ่มจังหน่อยครับ ครับ เออเอ็นเอ็นจังซั่นล่ะครับ
อ่ะเป็นแนวทางแม่ทุมนะคะ ฝันต่องวดของอีแม่เนาะค่ะ
อยู่นี่นี่มักเมื่อสุโตเนาะแม่ทุมเนาะ
คนกูโตบ่ทันเน้นตัวใด
ครับ
รอใกล้ๆเมื่อ
จ้ะใกล้ๆมือกันสิเน้นอยู่
ก็พิมพ์รอไว้เนาะ
จ้ะ
โอ้เลขงามไว้เลขงวดนี้ สวยสวยงามงาม
หนึ่งแปดศูนย์ตัดออกมากับมีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สำหรับความฝันต่องวดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ่ก็จะว่ากันเด้อ มันนั่น